สวัสดีครับทุกคนเฉียงเฉียงไปอยู่ไหนมา นี่ที่ใส่แว่นนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ครับทุกคนเฉียงจะไปทำเลสิคหลังจากที่ใส่แว่นนี้นะครับกับคอนแทคเลนส์มากว่า 12 ปี วันนี้เฉียงจะเป็นไทยจากเจ้าสิ่งนี้แล้วครับพอเลย มองไม่เห็นยังไม่ได้ทำใครนะครับที่อยากจะทำเลสิคนะครับแล้วก็กำลังหาข้อมูลอยู่คลิปนี้มีคำตอบแน่นอนทำเลสิคกันเย้
อันนี้คือสาเหตุที่อยากทำเลสิคครับ เนี่ยพูดแล้วก็จะเป็นไอ <sighs> กลัวไหม ไม่กลัวครับ อ๋อโสดนะครับใส่เสื้อนี้มา
นะเรียกว่าคุณเฉียงแต่ตาสั้นเยอะมาก
ครับ เยอะมาก
<laughs> ทำได้
คือตัวเราทำเป็นเฟมโตใช่ไหมครับอยากรู้ว่าถ้าแบบเหมือนใช้ตาเยอะแบบไม่ระวังอะไรแบบนี้มันมีสิทธิ์ที่จะไม่ได้ทำไหมครับหรือว่าไม่เกี่ยว
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่าตาพอไหมเดี๋ยวขอดูตาให้ก่อน
โอ้ตื่นเต้นจังเลยครับ สรุปผมได้ทำใช่ไหม
เออ ทำได้ค่ะโอเค
คุณหมอบอกว่า ไม่ใช่ว่า สุขภาพดีเพราะดูแลดีแต่เป็นเพราะโชคดี เพราะว่าใช้ตามาหนักมากแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่ใช้ตาหนักแบบนี้แล้วจะ
ใช่ค่ะ จะได้ใช่
เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าแบบ ใช้ตาแบบที่คุณเฉียงใช้เนี่ยส่วนใหญ่ก็มาก็จะแห้งทุกคนเลย
<laughs> ขอถามนิดนึงครับว่าโอกาสที่จะไม่ได้ทำเฟมโตเนี่ย
ค่ะได้
เยอะไหมฮะ
เฉลี่ยประมาณสัก30%เลยนะ
30%ที่ไม่ได้ทำเลยครับ
ใช่ใช่วิธีที่ทำได้มากที่สุดละ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเฟมโตทำไม่ได้ส่วนใหญ่ relex ก็จะทำไม่ได้
แล้วประมาณ 30%ที่ไม่ได้ทำเฟมโตเกิดจากอะไรบ้างครับ
หนึ่งกระจกตาบาง
กระจกตาบาง
คุณแม่ให้มาน้อย
อ๋ออันนี้เป็นแล้วแต่ชาติพันธุ์แล้วแต่บุญแต่กรรม
ใช่ <laughs> ใช่ใช่ถูกต้องค่ะแล้วก็สายตาสั้นเกินค่ากระจกตาบางคนกระจกตาก็ไม่น้อยนะแต่ค่าสายตามันเยอะมาก
และอะไรอีกครับ ครับ ครับ
เยอะมากเกินพันอะไรเงี้ยค่ะก็
เกินพันก็อาจจะมีสิทธิ์
ใช้คือใส่คอนแทคเลนส์มานานๆตาแห้งรุนแรงอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องกลับไปก่อนกลับไปเตรียมตัวก่อนนะคะ
อ่า ไปหยอด
หยอดน้ำตาเทียมรักษาเรื่องตาแห้งให้ดีก่อนก็ค่อยถึงมาทำ
ครับ สรุปตอนนี้ค่าสายตาของเฉียงก็คือ675นะครับ
มีเอียง275
เอียงอีก275
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ของคุณเฉียงอาจจะมีความยากกว่าคนอื่นทั่วๆไปนิดนึงก็คือตรงที่ว่าคุณเฉียงมีสายตาเอียงที่ค่อนข้างเยอะสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องขอความร่วมมือกับคนไข้คือคนไข้ต้องร่วมมือตอนทำให้ดีถ้าเกิดคนไข้ไม่ร่วมมือหรือว่ามีการกรอกตาตอนทำเนี่ยก็มีโอกาสที่เอียงมันอาจจะเหลือได้
อ๋อครับ
นะคะระหว่างทำไม่รู้สึกอะไรเลยใช่ค่ะแต่อาจจะมี
ไม่รู้สึกอะไรเลย
feeling แบบประมาณว่าตึงๆแน่นๆและ feeling แค่นั้นแล้วก็เราอาจจะรู้สึกว่าโหแบบแสงสว่างมันจ้ามากเพราะเราต้องมองสู้แสงไฟ
ได้ อ๋อครับ
นะคะจะมี feeling ไม่สบายตาช่วงที่แสงจ้าแค่นั้นเอง
ได้
นะคะ
เดี๋ยวมาดูกันว่า
ว่าเป็นยังไง
ตึงขนาดไหน
นะคะ แบบไหนนะมองขึ้นด้านบนมองขึ้นด้านบน
ครับ เออ
นิดนึง อย่ามาอย่าหลับตาไว้ค่ะ อย่ากระพริบนะหลับตาไว้นะ
อ๋อ อันนี้เราจะหยอดตาขยายม่านตาแล้วนะครับ เคยมีคนบอกว่าเนี่ยทางหน้าทำมาทุกอย่างแล้วยกเว้นลูกกระตา วันนี้ลูกกระตาก็ ทำแล้ว <laughs> เดี๋ยวชวนคุยหน่อยระหว่างรอรูม่านตาขยาย คือสาเหตุที่อยากทำเลสิกเนี่ย เพราะว่าเฉียงก็ใส่คอนแทคมาประมาณ 12 ปีแล้วใช่ป่ะ คือรู้สึกเลยว่าหลังๆอ่ะตามันแห้งแล้วก็ตอนกลางคืนอ่ะขับรถอะไรอ่ะจะเริ่มมองไม่ค่อยเห็นจะเป็นจ้าๆอะไรเงี้ย แล้วก็ลองมาคำนวณดูไว้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ปีหนึ่งอ่ะเราจะเสียค่าคอนแทคเลนส์ประมาณ 5,000 ใช่ปะแล้วเราใส่มา 12 ปี 12 5 66 หมื่นกว่า แล้วก็แว่นเปลี่ยนไปประมาณ 5 อัน อันละหมื่นกว่าบาทอะไรเงี้ย คือหูเสียไปน่าจะแสนกว่าบาทแล้วอ่ะ คิดว่าเราควรจะทำเลสิกได้แล้วก่อนที่จะเสียเงินไปเยอะกว่านี้ พร้อมขึ้นเขียงแล้ว ตะกี้เข้าใจว่าเป็นหมอพอส่องกระจกแล้วโอ๊ยเหมือนซังกุง
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂のDream
บายบาย เวอร์มาก
忘
ไป
れ
กูเหมือนตัวอะไรเลยอะ
ใช่มึงเห็นแล้วเหรอ
เห็น เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนก็อยู่ข้างในอ่ะแบบตามันแห้งมากอ่ะ แล้วแบบหมอก็หยดยาหยดหาหยดเหวอะไรมาเต็มไปหมดเลย เขาก็บอกว่าเนี่ยเล่นมือถือเยอะตาแห้ง ก็เลยจะแบบมันทำให้ทำยากขึ้นอ่ะ ทุกคนที่จะมาทำเลสิกก็ต้อง เล่นมือถือน้อยๆหน่อย แล้วก็ด้วยความที่สายตาเอียงด้วยก็เลยแบบเป็นเคสพิเศษอยู่นะ
หมอบอกว่าทำยากมาก
หมอบอก
ทำยากมาก
ทำยากมาก ตอนนี้ภาพที่เห็นนะครับก็จะเป็นหมอกจางๆและควันหายกันจน เดี๋ยวมาอัปเดตอาการกันที่เขาบอกว่า ไม่เจ็บไม่รู้สึกอะไร จริงหรือเปล่า จริงๆก็เคืองตั้งแต่บนรถแล้วคือตอนนี้ feel แบบว่าเคืองเหมือนแบบ เหมือนอารมณ์โดนคอนแทคบาดอะไรเงี้ยลืมตาไม่ขึ้น ก็เลยกินยานอนหลับที่เขาให้มาแล้ว <laughs> สว่างกว่าเดิมอีก Good morning ครับ นอนไปประมาณ 18 ชั่วโมงอะ ถึงเวลาที่จะ <coughs> เห็นโลกใหม่แล้ว โลกใหม่สวยงาม คือคิ้วกูจะหลุดไหม โอ๊ย คิ้ว
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
โอ้ยเชี่ย ดูคิ้วกัน เห็นทุกอย่างชัดหมดเลย ก็รู้สึกแปลกดีนะ ไม่ต้องใส่แว่น ไม่ต้องเดินเบอร์ไปใส่คอนแทค
การรับรู้แสงก็ ตาก็ยังไม่ค่อยสู้แสงเท่าไหร่ กลับมาจาก follow up แล้วครับทุกคนให้ดูปกติดีทุกอย่าง บอกว่าเก่งมากเลยดูแลตัวเองดีมาก จริงไหม หมอก็ดุมาเยอะมากเลยนะครับเพราะว่า เช้าแอบไปอาบน้ำมาก็คือคิดว่าปิดตาสนิทแล้วหมอบอกว่า หน้าทิพหลังจริงๆเลยคือมันห้ามโดนน้ำอย่างเด็ดขาดบอกว่าเก่งมากเลยดูแลตัวเองดีมาก เลยนะครับในช่วงแรกแล้วก็ต้องหยอดยาเนี่ยเขาให้มา2ตัวต้องหยอดตลอดรวมถึงก่อนนอนก็ต้องปิดตาด้วยแล้วด้วยความเฉียงไงเราก็ถามว่าขอวิดพื้นขอออกกำลังขอแบบไปเรียนเต้นอะไรได้ไหมหมอบอกว่า หยุดเป็นตัวเองสักอาทิตย์หนึ่งให้หมอได้ไหมคะหมอขอร้องใครนะครับที่อยากจะทำ Femto Lasik นะครับซึ่งเป็นเลสิกนวัตกรรมใหม่ที่ไม่ใช้ใบมีดนะครับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นด้วยเฉียงจ่ายไป 55,000 บาทนะครับ
แต่เดี๋ยวก่อนมันยังมีอีกโปรโมชั่น ถ้าคุณจ่ายเพิ่มอีก 2,000 บาทอ่ะ คุณจะได้นอนโรงแรม 5 ดาว Millennium Hilton 1 คืนสำหรับ 2 ท่าน และยังมีรถ Grab Premium Car มารับหลังผ่าตัด แล้วก็มารับไป Follow up ในเช้าวันต่อมาด้วย ราคาแค่ 57,000 บาทเท่านั้น ทั้ง 2 โปรโมชั่นนี้นะ สามารถผ่อน 0% นาน 6 เดือนด้วย
ใครที่อยากจะทำเลสิกนะครับแล้วก็พร้อมแล้วก็ลุยเต็มที่เลยเพราะเฉียงเอาจริงนะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำมานานมากทำไมกูไม่ทำสักทีวะแล้วพอทำเสร็จยิ่งงงเลยว่าเอ้าทำไมกูไม่ทำเพราะว่าชีวิตมันแบบเปิดโล่งมากเลยไม่ต้องใช้คอนแทคไม่ต้องใส่แว่นอีกแล้วแนะนำจริงๆครับแล้วคลิปหน้านะครับเฉียงจะทำอะไรอีกก็ติดตามนะครับใครมีคำถามอะไรก็ในใต้คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย ปิ๊ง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 